เย้ไม่มีมา สวัสดีครับ อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ที่ ดอยสะกาดนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่
บ้านเกตวะ
เออสถานที่อ่ะ
บ้านสวนน้านีย์โฮมสเตย์
อ่า สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านเกตวะนะครับ อยู่ที่บ้านสวนนานีนะฮะ สวยมากเลย ดูครับ นะฮะ โอ้ ภูเขาสุดยอด
ประกาศก่อนจะดีมากเขาหรือว่าเขาประกาศแล้วแต่ว่าไม่มีคนสนใจ
สนใจเพราะว่ามันไม่ได้นั่นมากเลยก็คือมันไม่ได้ น่าจะรู้
นั่งโง่ๆสักชั่วโมงนึง จริงๆ เลนส์ fix ก็ถ่ายวิวได้นะ แล้วเราไป crop เอาไง เลนส์ fix อะถ่ายวิวได้ไป crop เอา
ใช่
เพราะมันต้องยี่สิบสี่ล้าน สวัสดีครับ อันนี้เรากำลังเดินไปดูน้ำตกนะครับ ที่ เขาเรียกน้ำตกอะไรไม่รู้ครับ เดี๋ยวขึ้นให้อีกทีนะครับ
น้ำตกอลูมิไลท์
น้ำตกอะไรนะ
อลูมิไลท์
น้ำตกอโลมิไลท์นะครับ
อลูมิไลท์
น้ำตกอโลมิไลท์
อะไรไม่รู้
นี่เป็นน้ำตกที่เราเดินมานะครับ ก็โอ้น้ำใสใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ฝนก็ลงอยู่นะเนี่ย สุดยอดเลยครับ สวยไหม นี่ครับน้ำตก โอ้สวยครับสวย น้ำตกมาพร้อมกับฝนตกครับ เซอร์ไพรส์มากเลย
เออตอนแรกก็คิดว่าเออมันต้องเป็นน้ำตกไก่กาอาราเล่ แม่งเอ้ยสวยว่ะ
เรียนที่ไหนเนี่ย
เรียน เรียนที่แถวศาลายา
อ๋อแล้วก็นัดมา
แล้วกรุงเทพ
อ๋อยามเทศ
นี่เขาเป็นวัยรุ่น เทคนิคหมู่บ้านครู
เทคนิคอะไรนะ
หมู่บ้านครู
<laughs>
ก็ดูไม่ค่อยสนใจ อะไรนะ ถ้าไปลงนะ เป็นศิลปะของเรา
นี่ครับเรากับน้องๆกำลังจะไปเที่ยวลำธารกันครับ น้อยมากเลยน้อยน้อยกรุ๊ปมากที่จะได้ไปลำธาร เพราะอาจจะตามเรามาอะไรเงี้ย
ไม่มีอะไรบ้างบางคนจะแค่จะไม่ค่อย
อ่า
ไม่รู้เลยผมว่าบางคนอาจจะไม่รู้เลยว่าเข้ามาลึกขนาด นี้เข้ามาลึกมาก
อันนี้พี่เอาลง YouTube ได้นะ
ได้ได้
โอเค
เดี๋ยวไปติดตามค่ะ
<laughs> อะ
ติดตาม
เดี๋ยวไปติดตาม
แต่ไม่รู้จะลงตอนไหนนะ <laughs> ต้องติดตามไปเรื่อยๆนะ <laughs> โอ้นี่จุดชมวิว ว้าว กมลมั่นแคมปิ้งอ่า โอ้โห ชอบลำธาร โอ้โห ทางก็จะดีเป็นช่วงๆนะ ดูนี่โอ้โห โอ้โหครับทางเนี่ยยอดครับ เลี้ยวไปไหน ถึงแล้วเหรอ น่าถึงแล้วเหรอ
ที่จะเป็นแม่น้ำกร แต่ว่าฝั่งนี้ไม่เป็นแม่น้ำกรนี่จะเป็นแม่น้ำสตูลซึ่งจะไหลมาประจบกัน จะเป็นแม่น้ำข้ามข้ามไปที่บ้านของเรา
อ๋อ
อ่า
อันอันนี้คือที่เขามาอันนี้คือเรียกลำธารอะไรนะครับ
อันนี้อ่าแม่น้ำสตูลครับ
อ๋อแม่น้ำตูน
สตูล อ่าฝั่งนี้จะเป็นแม่น้ำกรจะเป็นสายหลักที่ลงไปแม่น้ำน่านครับ
อ๋อครับ
ลงไปแม่น้ำน่านลงไป
อันนี้คือน้องเขาเปิดที่พักด้วยนะครับ
อ่าครับผม
ใครใครที่อยากจะมา
ครับ
พักก็ติดต่อน้องได้อันนี้ที่พักชื่ออะไรนะครับ
ชื่อกื๊ดและครับผมกื๊ดและโฮมสเตย์
เออบอกเบอร์โทรหน่อยนะ
อ่าหมายความว่าคิดถึงครับผม
ครับอ๋อเบอร์เบอร์โทรอะไรครับ
ครับผม ศูนย์เก้าหกออกศูนย์เก้าสามครับศูนย์เก้าสามหนึ่งหกสามสี่หนึ่งหกศูนย์ครับ
นี่ครับ ลื่นเหมือนกันนะ อันนี้ยิ่งกว่าเขาช่องลมเลยนะครับเนี่ย ไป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 
เพราะว่าตอนนี้มันน้ำมันไหลหลากมันอาจจะ
อะไรนะครับคือต้องเป็นช่วงไหนนะครับ
วิวอาจจะ ช่วงฤดูหนาวครับพี่ถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวนี่จะจะดูแบบมันจะน้ำมันจะลดลงนิดนึงแล้วมันจะทำให้แบบ วิวมันจะดูสวยกว่านี้แล้วก็เห็นแบบเห็นปลาที่เราอนุอนุรักษ์ไว้แต่หลากหลายชนิดเลยครับก็ก็จะมีให้เห็นเมื่อก่อน
อืม อ๋อ อ๋อ
มันจะเป็นวิวจากเนี้ยเดินลงไปเราก็สามารถแบบเข้าไปในเข้าไปในแม่น้ำได้แต่ตรงนี้คือน้ำมันเชี่ยวนิดนึงก็เลยแบบ อาจจะแบบ <laughs> ก็เดี๋ยว
โอเคครับโอเค เดี๋ยวตามน้องไปดูครับ คือใครจะมาพักก็ติดต่อน้องก็ได้นะครับเขา ดีมากเลยครับ แต่ต้องระวังหน่อยฮะ เกือบลื่นลื่น
ถ้าเป็นถ้าเป็นช่วงสงกรานต์เป็นอะไรเนี่ยตรงตรงนี้จะเป็นที่ฮิตกันของประมาณสี่หมู่บ้านครับ เพราะว่าที่เนี่ยจะเป็นแหล่งที่แบบว่าพักแบบพักร้อนกันเลยจะเป็นแบบที่นั่งกินชิลกันอะไรประมาณนี้เพราะว่าจะเป็นแหล่งที่แบบอ่าทุกคนมารวมตัวกัน
อืม
ที่นี่แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังอย่างที่เห็นเป็นน้ำเชี่ยวนิดนึงแต่มันก็อาจจะ ถ่ายวิวได้นิดนึงครับ ก็ไม่ไม่แนะนำให้เล่น
ครับโอเค อันนี้เป็นลำธารน้ำใหม่นะครับใครสนใจก็มาเที่ยวได้ครับ
ก็ถึงละ เนี่ยคือ ขึ้นไปนิดเดียวก็ถึงที่พักเราเลย ลองมากค่ะ
นี่มันเขาช่องลมชัด
แม่เขาแจกไข่
ๆจัดครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่พักของ น้องที่พาเราไปเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าที่พักเป็นไงใครสนใจก็เดี๋ยว ตามรอยมาได้ครับเนี่ยมีน้องๆเขาการันตีว่าดีมากครับ
ครับบริการดีสุดยอด
อ่า
บริการสุดแบบนี้
ก็ ทางก็จะอย่างนี้หน่อยนะครับใครมาไม่ได้ก็ เดี๋ยวเขาลงไปรับครับ โอ้อยู่สูงเลยนะครับ
เขาล้างรถ
อ๋อ
จากที่สอง
ทำเองเหรอ
เขาทำเองอ่ะ
สวยมากเลยอ่ะ ขึ้นไปเนี่ยนะ เนี่ย
แยกไปทางเนี้ย
นี่ครับทางขึ้น
เรื่องทางเขาให้เก็บเนี่ย
เก็บกลับบ้านได้
เหรอ
ใช่น้อยพวกเก็บกลับบ้านได้
โอ้นี่ครับ อ้าวมีตัวนี้มาต้อนรับด้วย อืม นี่
ยำใบชาใส่ใบกระป๋องนะอร่อย
นี่ครับใครสนใจใบชาก็เนี่ยฮะ
ก็ชาแล้วเอา
บ้านน้องเขา
อบแล้วก็เป็น
ปลูกใบชาด้วยนะครับ
ดื่มชาทั่วไป ชาทั่วไป
ก็คนที่เข้าพักนี่ก็เด็ดเอาไปได้เลยเหรอครับ
ได้เลยครับผม
อ๋อ
สามารถเก็บแล้วก็ถ่ายรูปอะไรได้ ของเราจะเป็นของสวนของเราเอง
<laughs>
อันนี้ยังยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่เนาะ
อันนี้ยังไม่ออก
เพิ่งจะเพิ่งจะเด็ดแล้วก็ มันกำลังพุ่งขึ้นมา
อ๋อ
ก็จะ เป็นชาที่
นี่ครับ ที่พัก ชื่อว่ากึดละ ใช่ไหม อ่านี่ครับ เดี๋ยวเราขออนุญาต ขึ้นไปดู ด้านบนนิดนึงครับ โอ้โห วิว อลังการมาก เนี่ย
มีเพจไหมเนี่ย
โอ้
ที่หน้ามืด
เดี๋ยวผมแท็กไปที่เพจนะครับ โอ้
หาตะกร้าที่เขาแบบ ใส่ปลายหลังอ่ะ
นี่ครับโอ้โห โอ้สุดยอดเลยนี่เห็นทิวเขาเลย นี่ครับ
ถ้าถ้าตอนที่มันออกสุดๆก็จะเป็น
เรา ขอแอบดูหน่อยนะครับ
ครับเชิญครับผม
นี่โหภายในสวยมาก ดูที่นอนก็ดีครับ แต่เนื่องจากเป็นคนพักเราไม่กล้าเข้าไปครับ
อ๋อเชิญได้เลยพี่ ขึ้นไปทางรถได้
ยังยังยังไม่ได้เอาของเข้าครับ
อ๋อยังเหรอครับอ๋อ
ยังไม่ได้ของ
เดี๋ยวไปดูห้องครับ อ่า นี่ครับโอ้ บรรยากาศดีมากเลยครับ
เดี๋ยวมาก็บอกว่าเสื้อสิบสามลูก
นี่ฮะอ๋อ โอ้ดีครับดีสวยมาก
ห้องนี้จะเก็บ
นี่ครับเรามีห้องนี้อีก
ห้องนี้ห้องใหญ่แต่ว่าไม่ได้ยังยังไม่ได้
ห้องนี้ก็เป็นห้องใหญ่นะครับโอ้นี่พักได้สี่คนนะใช่ไหมครับ
ใช่ครับห้องนี้ถ้าเกิดว่ามามาประมาณสี่ท่านก็สามารถจัดให้เป็นสี่ท่านได้ครับเสริมที่นอนให้ได้ครับ ก็จะเป็นอ่าของเราจะเป็นแบ่งเป็นสองห้องห้องนี้จะจะออกแบบแบบเหมือนกับ
อืม
บ้านๆนะครับเหมือนกับวิธีของ สมัยก่อนที่เขาอยู่กันนะครับ
ครับ
แต่ห้องห้องนี้จะเป็นแบบว่าผสมผสานระหว่างแบบอ่ากรุงเทพบ้าง นิดๆหน่อยๆ
อืมอืมครับ
อ่ามินิมอลแบบนิดๆหน่อยๆเพราะว่า
มีความเป็นทันสมัยนิดนึงอ่า
ใช่ครับเพราะว่าผมก็อ่าตกแต่งจากทางนู้นเป็นเป็นช่างที่ตกแต่งจากกรุงเทพอยู่แล้ว
ครับ อ่า
ก็เลยแบบเอามาผสมผสานกันดูอย่างตรงนี้ก็จะเป็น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 แผ่นแบบ อ่าเป็นแผ่น พีวี
อ่าแผ่นอ่าใช่ผสมกัน
ซี ที่มาผสมกันเข้าไปเพราะว่าใช่ครับก็ลองดูว่ามันจะออกมาเป็นลักษณะยังไง
อืม
ก็ก็ก็โอเคก็ดูสวยดี <laughs> ก็
โอเคก็ถือว่าเป็น ก็ถือว่าเป็นที่พักใหม่เปิด เปิดโลก อ่า โอเคครับก็ เรารบกวนเขาแค่นี้เนาะ
ครับ อ่าชูชงอะไรพวกเนี้ยครับจะเป็นจะเป็นแบบเดียวกันครับลูกค้า
แม่แตงปะ อ่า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 
ของเราก็จะเป็นแบบนี้เองแล้วก็ดูแลใช่ครับ
ทำ แนะนำทำเป็นเมนูนะอ่า
คือตอนแรกจะตอนแรกว่าจะจะ <laughs> จะตัดแล้วคือดูแล้วอืมอืมมันมันได้เพราะว่ามันเราเราเราโชว์ในสภาพด้านนี้ดีกว่าเพราะว่า
อืม
อืม
เป็นเป็นจุดที่แบบว่าเหมือนกับพ่อแม่เราหากินมาจากตรงนี้อะครับก็เก็บนี่ไปขายเก็บไปขาย
อืม
แนะนำทำเป็นเมนู recommend ของโฮมสเตย์อะ
เมนูนี่คือยังไม่เคยมีใครแบบแบบเอาทำเป็นเมนูมีแต่ดองแล้วก็กินอ่าใช
ยำ เหรอ ลองลอ่งยำเอายอดใบชามายำใส่กับปลากระป๋องเหมือนยำปลากระป๋องแล้วใส่ยอดใบชาอร่อยมาก
ทำเป็นย อืม ยังไม่เคยยังไม่เคยคิดเมนูแบบนี้ <laughs> ใช่
พี่เคยกินมาแล้วอร่อยมาก
อ๋ออาจจะอาจจะต้องลองดูอยากต้องลองดูใช่ครับผม
ลองลองทำดูลองทำดูมันอร่อยมาก
ครับผมใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
อันนี้มีก็ยังมีอยู่หลังเดียวใช่ไหมครับ
ของผมมีหลังเดียวครับเดี๋ยวเดี๋ยวอนาคตจะทำตรงนี้เพิ่ม
อ่าโอเค ครับก็เดี๋ยวอนาคตจะมีตรงนี้เพิ่มนะครับใครที่
อาจจะ แต่ว่าตรงตรงที่ตรงเนี้ยอาจจะเป็นแบบหลังคาแบบเนี้ยครับแล้วก็จะเป็นแบบเหมือนกับที่ที่พี่ไปเห็นตรงตรงตรงอ่าตรงไร่ครับจะจะว่าจะออกแบบเป็นแบบนั้น
ครับ ครับ อ่าครับ
จะทำเป็น เอ่อเป็นไม้ไผ่หมดเลย
อืมนี่ครับใครสนใจก็ เดี๋ยวโทรติดต่อได้น้องเขาให้เบอร์ไว้แล้ว
ถ้าเป็นส่วนอันนี้ก็จะได้วิวได้วิวฝั่งนู้นทางทางเราได้วิวฝั่งนี้ครับ น่าจะแบบ ได้คนละมุมเนาะ
อืม
ได้คนละแบบสวยคนละแบบค่ะ
แต่ของเกียวตะจะได้ทั้งสองฝั่ง
อืม
เพราะเขาอยู่ที่เนินมาเลย
อืม
เนินวิวเลย
สวัสดีตอนเช้าครับ
ต้องใส่แมสนอนอ่ะ
อืม ก็ พาชมบรรยากาศ ยามเช้า
มึงไปตัดเสียงกูออกได้ไหมเวลากูพูดแทรก
ไม่ได้ดิมึงอย่าเพิ่งพูดดิ อยากนั่งโง่ๆสัก ปีสองปี
โอ้มาซื้อบ้านแถวนี้เลย
<laughs> ก็ ดูครับเราพามาชม ทิวทัศน์ยามเช้านะครับ ก็ เมื่อคืนฝนลง นู่นหมอกครับหมอก แล้วก็มีลำธารน้ำ เป็นทิวเขาไปเลยครับ ถ้าหมอกเยอะกว่านี้จะเอาโดรนบินนะครับเนี่ยแต่นี่หมอกมันไม่ได้เยอะ ก็เลยไม่ได้บิน
อีเปิ้ลมันไปถ่ายรูปใช่ไหม
อยู่ในห้อง
อ๋อเหรออีเปิ้ลมันออกไปเดินถ่ายรูปเหรอ
ไม่มีอะไรสวย
ตัดเตยังไม่ทำ แต่ ทำคลิปไม่ไหวหรอกเอ๊ะ เอ้า
อ่าสวัสดีครับ อันนี้คือพี่อะไรนะครับ
สวัสดีครับ ผมน้านีครับ บ้านสวนน้านี
อ่า พี่เขาเป็น
อ่า
เจ้าของที่นี่นะครับผม
เจ้าของเจ้าของดูแลที่นี่
เดี๋ยวให้พี่แนะนำสถานที่ที่พักที่ที่นี่หน่อยครับว่า อ่า เป็นยังไงบ้างครับ
ครับที่นี่เป็นที่พัก อยู่ในสวนลิ้นจี่มีบ้านอยู่สองหลัง มีบ้านแฝดแล้วก็บ้านหลังใหญ่คือหลังโน้นครับ อ่า ที่พักมีทั้งหมดทั้งไอ้หลังใหญ่อาจจะมีหนึ่งห้องหนึ่งห้องใหญ่มีสองที่นอนส่วนบ้านแฝดก็คือสองที่นอนไปสองห้อง
ครับ
อ่า ถ้าเป็นบ้านแฝดรับได้สี่ถึงหกท่านถ้าเป็นบ้านใหญ่จะรับสูงสุดได้สี่ท่าน
อืมครับ แล้วช่องทางการติดต่อเบอร์อะไรครับพี่
เอ่อช่องทางติดต่อมีชื่อเพจใน Facebook
อ่า ครับ
บ้านสวนนานี
ครับ
อ่าเบอร์โทรศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่หกหนึ่งห้าครับ
โอเคขอบคุณครับพี่ วิวสวยครับนี่ดูวิว